สบายดีพี่น้องมดสุกุสุคนตาจ้านี่กับมาแตนเซบางไฟ่เด้พี่น้องมาหอดเงอนเอื่อยแล้วเอื้อยกับใส่ไปซื้ออันแนวหอกของควันให้่หลานสาวพี่น้องน้องลุขงของควันปีใหม่จ,หมจับสลากกับสลากการกหมูเด้อพี่น้องเด้อน้องมี่ะรับพี่น้องอมแม่ลูกอ่อนพี่น้องจะเหตุยังพี่น้องเลยแม่บอกภาพแม่ายาทอก,กนพี่น้องแม่เบี้ยง เป็นมานลินเด้พี่น้องเด้อแม่นเลยมาลานมาลานทรายกับได้หับข่าวดีน้อยนึงได้ยหับข่าวดีจากคุณยายใจดีเนาะจากคุณยายใจดีคนแม่เมียน้ำแม่ขันคือการผลิตผลก็ะหายคือการกระหายลินปีใหม่ผลเราค่ะอ่ะก็น่าก็นจะเพียรยังพี่น้องเลย เรียกงาน่นแหละงาแรงหดพักพี่น้องเกือเป็ดเกือไก่อนามองอนาไมเป็นปคนดูคนขยันพี่น้องเอ้ย่นกระเฮ็ดอยู่เวียกงานค่ะเ,เ,เ,เวียก <c oughs> <c oughs> <c oughs> เขือนเวียกซานกระเฮ็ดซอยเมียอยู่พี่น้องโอ้ยาบ้าเพนต้านางหวานพี่น้องควบทีมอยูอย่ยังก็เอาเอาบล็อกมาอยู่ลังบ้านเออ พระภาคก็จะเห็ดพี่สัแดดมหาพระภาคพระพัชรพระที่น้องเห็ดยังลมผู้ซาเลยนี่นางอูมันสบายดีพี่น้องคนวเล่นซีขำขำตึงตึงหายเมื่อพี่น้องเลยจักรหน่อยไม่ได้เมื่อยฮะกินเบ้อจักหน่อยบ่หากินต้มไก่แล้วเห็ดต้มไก่ ลงหอดท่ทองแล้วบดซะก่อนจึงเมื่อพี่น้อง <c oughs> แน่นเอนอ,อจะสิหนึ่งเข่าบะบรอยู่ซีซอพี่น้องมากนะค่ะเห็ดหั่น,นหเห็ดนีหยาบเอาเลาแม่มานะเลาแม่น้อยเแน่แนเลยอ้าวสาวตูพ่พอวงกับมาพี่น้องบัดนี้ต้งนนมาให้อันนั้นนะเออ ของควันปีใหม่ป่ะควันปีใหม่ให้น้องลุงเออที่ว่าเป็นแม่สะกดภาษาลาวเออสละอนเนการตดเต็๋ป่านี้ยนะการห้ลูกคากเลยปนี้ค่ะตองนอเยนีน้องเมฆเฮียนว่ากัอ่านเฮียนซอนน้องเมฆอีกโออ เออพัดหักเอานั่นเอานี่มาให้เลยพี่น้องเดือสตูกับพ่อวงนี่มาตทีนเออเอานั่นเอานี่มาให้พี่น้องเอ้ยให้นางไห้น้องโอ้ยขอบคุณขอบใจละลายเด้อปีใหม่กระคอยโ่งมาลำรวยอยู่ดีมีเองทางครอบครัวแม่นเลย ได้เลยพี่น้องปีสองพันสองพันสิบหกลุงต้องการคนปฏิทินเพราะว่าพผมกับเป็นในครูเลยผมมีเงินคำกับเอานี่แหละต้อหนังสือนี่แหะมาให้โอ้ยขอบอกขอบใจละลายเด้อโอ้ยสุขภาพเข็มแข็งปีใหม่ปีเมือนเลยวันศีงเป็นพัฒนาเป็มเนินเด็กเด็กคำหูเลยว่าเป็นเนี่คนปีมีความ สามาในตอนนั้นเนี่ยังเดียังนี้เดีอยอเออปลาปีศาจซูิงป่ามีหอยอพไป้อนากเอเราะนัอได้หั่นได้นีมากบเท่าไปหาไ่ได้อีกช่างได้เท่าน่ะไม่ได้ไ่อด้ไ่ได้อีกช่างมันไมมีช่าง เมฆตื่นแล้วพี่น้องสแปมมันก็มาห่งเทพ่น้องตาออกยนี่ฮะคือเจ็บคือปวดหสวยไูด้วยนเมื้วยไปดูด้วย้วย่ดู้วยไปด้วยาปดูด้ว่ไปดูม้วยไป้วยไปด้วยีปน้วยไป้วยไปดูด้วยได้วไปน้วได้วยย้ สบายดีน้องกองจอดหรอแม่สบายดีแล้วเนาะเอาสบายดีแล้วเนาะวะสบายม่สบายใิเด้อะบ้าค่ะโอ้โหโอ้โหลามหอเครียดโอ้ลูกเอ้้าเพิ่นเหล่าเพิ่น้องเดิอเหล่าหยาโกอนขึ้นเพื่อนเพิ่นเ่าหม่แต่กาวสีเหลวกันน้องเมฆว่าเข้าไปกันไปหอเพื่อนนู่นว่าเอาไปก็ไปเบากันนะ

สบายที่พี่น้องอุ่นกับมาฮอดห้องเลยพี่น้องเลยมาแต่เธอ,ออุ่นเพราะว่าอยู่อยู่เธออุ่นกับมีหลายคนแล้วพี่น้องเาก,ก็เลยมาอ่าุ่นสิมาห้องพี่น้องมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วอุ่นสิไปเฮือนเอออุ่นใหญ่เอออุ่นกับพึนออนน่ออนก,กับต้มไก่อุ่นกับมาได้กินน้ำเนาะแล้วก็บซาวันตู้เพึ่นซื้ออัน,น้ำมาพี่น้องเพึ่นซื้ออันปลาพันปลามากินอุ่นกับมาได้กินน้ำอนนุำ่นยับงบ่อยากเนาะ พราะว่าอุ่นกินเข่ากับป้งปลาทอดไขต่ตามุงอยวนปากเซบางไผยเลยพี่น้องเอ้ยมือในอก,กามีเด็กน้อยอยู่ในถาอะพี่น้องก็จะเป็นลูกล้านมันคอ,อ้องสาวันหลานแหละพี่น้องอายุป,ประมาณสองปีปลายหรือสามปีนี่แหละผลบอกหัวพี่น้องผลบอกให้ซื้อเลขเวียดซื้อเล็กนูผพวบอกให้ซื้อหาหาหนึ่งหาหาหาเก้าหาพี่น้องบอกให้ซื้อเล็กนู อ่าพ่นว่าซื้อเล็กเวียดเจอตอนหาโมงพี่น้องมากอะตอนหาโมงเล็เวียดเล็กเวียดออกเล็กนัวรีออกหาหา,หาพี่น้องแต่ว่าอ้อนบริซอเพราะว่าอ้อนยาซื้อแต่โดนละพี่น้องหลังจากที่าจะเป็นนั่นตรงให่จะดีละพี่น้องอยู่ในอ่าเพิ่เม่นมานอะในคลิปอ้อนว่าซื้ออยังสักอย่างถือส,สัมนี่โบ๊ทซัมเพิ่นเอาไปอย่างสักอย่างอ้อนก็เลยแบบ บ่โบ <by> anyway, ่ซื้อเนะแบบมันเท่าซื้อก็ซื้อเล็กหน่อยเทาได้ก็ได้เล็กและหน่อยคือพี่น้องหัวแหละก็เลยอุนบริษัทซื้อพี่น้องก็เลยบริษัทซื้อหลังจากอุนหูพ้นหัวเรกเวียดออกพี่น้องอันนี้อุ่นกระซิบมาบ้าจากหน่อยเนาะอันคนหัวลูกพี่น้องมักเนาลูกเลยป่ะเด็กน่อยยังคือมาหูวนะบอกหัวพี่น้องอันอยากกินเหล่าเดยพี่น้องอยากกินเหล่าอยากกินเหล่าอ่ะแต่ว่าบางทีก็เหล่าแม อันเมลเมทัลอยู่นั่นเดีวนว่าสุพังเมทันไปบูชซมบูชาไปใี่พิณหานพระอย่งนีพี่น้องเรากาเป็นหลักเอามากินผู้เดียวล้วก็เมาล้าก็นั่งซึ้งอีกกไม้อยู่อ่ะตอนยังน้อยกาหันพี่น้องนี่กับาเว่าน้อยหนึ่งน้อพี่น้องเนาะว่าเรื่องเด็กน้อยพี่น้องสมาหูจักเว้าวหู้จักบอกเลขพี่น้องแต่อุ่นบริสบริใส่ใจว่าซะบริสสนใจพี่น้อง นี่ก็ะอ่วนมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดอ้อที่พันยว่าอ่าพลังเสษเนาะสิขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องขอบคุณเพิ่อนอแม่บัวคำเดี๋ยวซื้อพี่น้องผ่านอ้อนใหญ่พี่น้องเด้อเพี่น,พน,น้นนนากมาห้หกลินปีใหม่เด้อพี่น้องเดอ้อกินปีใหม่นี้ก็ะขอบคุณลหลายๆเดอ้อแม่เดอ้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดอ้อขอให จะเลื่อนลุงเรื่องใน,นนาทีการงานรัรถนาสิ่งใดก,ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเงินไหลนองทองไหลามาเดอ้อพอประคุณหลายๆน้องมีแต่ใส้มีแต่โชคตะลาบปีใหม่เป็นเหมือนละขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแห้งเดินทางลตลอดปลอดภัยเด้อซาถูกขอให้อยู่ดีมีแห้งอุ่นกับมุงหูสิวยพรให้คนในน้องคนก็เคยผ่าอ,อ,อันผักมาทางอุ่นน้องพี่น้อง พันผ่ามาไฮอ,อ,อนตอนอากาศสองร้อยห้าสิบพี่ลูกพี่น้องพันผ่ามาแล้วก็ขอพบคุณหลายๆเด้อขอให้มีสุขภาพเข็มแข็งไปอยู่ดีมีแหง้งเดินทางตลอดปลอดภัยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อขอให้มีแต่ความชุขความเจริญเมื่อครอบครัวเด้อคลิปนี้นก็บไมีอย่างไรพี่น้องขอขอบคุณผู้ใหญ่จะดีแล้วก็ออกมาว่าเรื่องที่อนไปเจอมาโมเวนนี่เนาะ ประกาอัปเดตพี่น้องญาติญาติมาพี่น้องมาในเพื่อนในซานในคนใหญ่อะไพี่น้องแต่และมือพี่น้องเลยี่กาคลิปนี้ก็รลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดินจ้าพี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกค,คำคอม,มเมนต์จ้าพี่น้องสบายดีบายบายพี่น้อง